คดีการฆาตกรรมนางสาวเคิร์สตี้โจนนักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษในวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับในณขณะนั้นที่เธอเนี่ยถูกข่มขืนแล้วก็ฆ่ารัดคอในเกสต์เฮาส์แห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างที่ในตอนนั้นเธอเนี่ยเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับ และหมดอายุความไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาส่งผลให้คดีนั้นสิ้นสุดลงโดยที่ไม่มีใครถูกดำเนินคดีหรือว่าถูกรับโทษนั่นเองครับ เคิร์สตี้โจนเธอคือใครในตอนนั้นเองเธอเพิ่งเรียนจบมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลในอังกฤษ ก่อนที่เธอนั้นจะตัดสินใจออกเดินทางท่องเที่ยวรอบโลก เธอเพิ่งเริ่มทำตามแผนได้เพียงสามเดือนนะครับก็คือเที่ยวไปที่อื่นก่อนจนเดือนที่สามในการท่องเที่ยวรอบโลกของเธอครับเธอก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตภายในห้องพักในเกสต์เฮาส์แห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยนั่นเองครับ เจ้าของเกสต์เฮาส์พบศพของเธอในสภาพนอนคว่ำและมีผ้ารัดอยู่ที่คอเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นางซูนามสกุลโจนส์ซึ่งเป็นแม่ของเคิร์สตี้โจนส์ได้บอกกับทางสื่อมวลชนว่าครอบครัวเนี่ยโศกเศร้าเป็นอย่างยิ่งและเสียใจกับเหตุการณ์ที่มันจบลงเช่นนี้ที่ไม่สามารถติดตามตัวผู้ที่กระทำความผิดมาดำเนินคดีหรือว่ารับโทษได้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเราพยายามอย่างทุกวิถีทางเพื่อให้ทางการไทยให้ความสนใจและเร่งสอบสวนคดีของเคิร์สตี้โจนเพื่อหาตัวฆาตกร
คืนนั้นมันดูเหมือนจะเป็นคืนธรรมดาอีกคืนหนึ่งในเกสต์เฮาส์เล็กๆ กลางเมืองเชียงใหม่ที่ผมทำงานอยู่ ผมจำได้ว่าเป็นคืนที่เงียบสงบ แขกที่เข้าพักส่วนใหญ่ก็กลับห้องกันหมด ตั้งแต่หัวค่ำผมเองก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เช้าวันที่ สิบ สิงหาคม สองพัน ผมตื่นมาเหมือนทุกวัน ทำงานเปิดเกสต์เฮาส์ เตรียมอาหารเช้าให้แขกตามปกติ แล้วก็มีแขกคนหนึ่งมาบอกผมว่าเห็นคุณเคิร์สตีไม่ออกมาจากห้องเลยตั้งแต่เมื่อคืน ผมเลยตัดสินใจไปเคาะประตูห้องเธอ ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าเธออาจจะหลับยาว แต่พอเคาะไปหลายครั้งแล้วไม่มีเสียงตอบ ผมก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ ผมลองเปิดประตูเข้าไป และนั่นคือภาพที่ผมไม่มีวันลืม คุณเคิร์สตีนอนอยู่บนเตียงสภาพเหมือนคนหลับ แต่มีเชือกรัดอยู่ที่คอ ผมตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ต้องรีบออกมาขอความช่วยเหลือจากคนอื่นในเกสต์เฮาส์ ไม่นานหลังจากนั้น ตำรวจก็มาถึง พวกเขาเริ่มเก็บหลักฐานในห้องและสอบถามแขกทุกคน รวมถึงตัวผมด้วย ผมเล่าให้พวกเขาฟังทุกอย่างที่ผมรู้ แต่ก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากไปกว่านั้น เพราะคืนนั้นมันเงียบจริงๆ ไม่มีเสียงทะเลาะวิวาท หรืออะไรที่ผิดปกติเลย ตำรวจบอกว่าพวกเขาพบ ดี เอ็น เอ ของผู้ชายคนหนึ่งในที่เกิดเหตุ แต่ตอนนั้นการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ยังไม่ได้ก้าวหน้าขนาดนี้ พวกเขาจึงไม่สามารถระบุตัวคนร้ายได้ ผมจำได้ว่ามีคนถูกเรียกมาสอบสวนหลายคน รวมถึงคุณแอนดรูที่เป็นผู้ดูแลเกสต์เฮาส์ แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครถูกตั้งข้อหา หลังจากนั้นเกสต์เฮาส์ก็เปลี่ยนไป แขกเริ่มน้อยลง ชื่อเสียงของเราถูกทำลายจากคดีนี้ ผมเองก็รู้สึกกลัวและเสียใจที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในที่ทำงานของผม แม้ว่าผมจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย แต่การอยู่ในที่เกิดเหตุทำให้ผมรู้สึกเหมือนแบกน้ำหนักของเรื่องนี้เอาไว้ มีหลายครั้งที่ผมคิดย้อนกลับไปว่าเราน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้เพื่อช่วยเธอ แต่ความจริงคือเราทำอะไรไม่ได้เลย คนที่ทำเรื่องนี้กับคุณเคิร์สตีน่าจะเป็นคนนอก ไม่ใช่ใครในเกสต์เฮาส์ แต่จนถึงวันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าคนคนนั้นเป็นใคร หลายปีผ่านไป ผมเริ่มได้ยินข่าวว่ามีการรื้อฟื้นคดีขึ้นมาอีกครั้ง ตำรวจบอกว่าจะใช้เทคโนโลยี ดี เอ็น เอ ใหม่ในการตรวจสอบอีกครั้ง ผมเองก็หวังว่าพวกเขาจะหาตัวคนร้ายได้เสียที เพื่อให้ครอบครัวของคุณเคิร์สตีได้รับความยุติธรรม ทุกครั้งที่ผมเห็นข่าว ผมรู้สึกสะเทือนใจและหวังว่าครอบครัวของเธอจะได้รับคำตอบที่พวกเขาต้องการ คดีนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของความยุติธรรมสำหรับเธอคนเดียว แต่มันคือบทเรียนสำคัญสำหรับเราทุกคน ว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับใครอีกเลย แม้ว่าผมจะเป็นเพียงคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ แต่คดีนี้หลอกหลอนผมมาตลอดชีวิต มันทำให้ผมรู้สึกถึงความเปราะบางของชีวิต และความสำคัญของการที่ทุกคนต้องช่วยกันสร้างสังคมที่ปลอดภัยกว่าเดิม ทั้งสำหรับคุณเคิร์สตีที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับ และสำหรับเราทุกคนที่เดินทางมาแสวงหาความสุขในดินแดนแห่งนี้